อะไร ติดกันติดติดกันติดติดกันหนึ่งสองสาม
โอ้ย หัวมีเจอกับหูไป เหมือนมาเที่ยวทุ่งดอกทานตะวันแต่ว่ามันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นอะไร
ดอกลาเวนเดอร์
โอ้ขี้เกียจหมุน
อ้าวอ้าวแกล้ง
เฮ้ยต๊อบแกล้งอ่ะต๊อบแกล้งอ่ะ
ไม่ได้ตีกัน อันนี้
ไม่ต้องถ่าย
ตกที่แท้จริง
ถ่ายคนเดียว ไม่ต้องถ่ายคู่
อ๋อมีงงมีงอนเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนมัดด้วยอย่าทะเลาะ โอ้โห โอ้ แค่ไม่ถ่ายรูปได้ทำเป็นงอน
ต้อง
งอนเหรอ
ไม่งอนแล้ว
ทาแป้งกี่ชั้นวะเนี่ย
ว่านี่คือการเดินทางไปร้านอาหาร
ไม่ใช่ยังไม่ใช่
อ้าวอ้าวแกล้ง
เฮ้ยต๊อบแกล้งอ่ะต๊อบแกล้งอ่ะ
ไม่ได้ตีกัน
โอ้ย
ฝนตกที่แท้จริง